สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนรวมทั้งหนังสืออื่นๆกว่าพันเล่มที่ได้รับบริจาคโดยผู้มีจิตศรัทธาเพื่อเข้าร่วมโครงการหนังสือมือสองเพื่อน้องของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา ถูกนำไปจัดส่งมอบต่อให้แก่ห้องสมุดโรงเรียนวัดผาสุกาวาสตำบลบ่อดานอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา โดยนายอารมณ์ คงสกูลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหก นายณรงค์ ชื่นิรันด์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาบอกว่าโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในชนบทได้มีนิสัยรักการอ่านซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพของเยาวชนในอนาคต
หนังสือนั้นเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เด็กๆในชนบทที่อยู่ห่างไกลเนี่ยได้เกิดความสนใจที่จะรักการอ่านนะครับเพราะว่าหนังสือคือแหล่งแหล่งความรู้ทั้งนั้นนะครับก็เลยเปิดรับบริจาคหนังสือจากทั่วทุกสารทิศก็ได้มาวันนี้ หนึ่งพัน เล่ม
สำหรับโรงเรียนวัดผาสุกาวาสเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสาม คน โดยอาจารย์นิคมศรีนวลผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า แม้ว่าทางโรงเรียนจะมีห้องสมุดรวมทั้งสื่อการเรียนการสอนด้านไอทีแต่ก็ยังขาดแคลนหนังสือบางประเภทที่มีความจำเป็นการได้รับบริจาคหนังสือในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นประโยชน์แก่เด็กนักเรียนเป็นอย่างมาก
แต่เรายังขาดหนังสือที่จำเป็นมากมายนะครับแม้ว่าโรงเรียนของเราจะมีเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีการศึกษาแต่หนังสือห้องสมุดเราต้องการมาก เพราะต้องการให้เด็กได้ค้นคว้าหรือว่า นิสัยรักการอ่านให้เพิ่มมากขึ้น
ส่วนตัวแทนของเด็กๆก็บอกว่าดีใจที่ผู้ใหญ่ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาด้วยการนำหนังสือมามอบให้แก่พวกตน
รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่มีพี่ๆจิตศรัทธามามอบหนังสือให้กับโรงเรียนเราทำให้พวกหนูหนูได้ศึกษาความรู้ต่อต่อไป
หนังสือสามารถทำให้หนูและเพื่อนๆได้ก้าวเดิน อย่างสันติสุขเพื่ออนาคตข้างหน้าค่ะ
ครับคนจะรู้ได้มาจากการอ่านนะครับถ้างั้นถ้าคนไม่อ่านจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างก็รอบด้าน โดยเฉพาะทุกวันนี้แม้แต่การสอบภาคกจะเข้ารับราชการเนี่ย ถ้าหากว่าหนึ่งสมองเราไม่ได้รับไม่ได้ฝึก ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะตอบไม่ได้
แม้ว่าปัจจุบันการศึกษาหาความรู้จะสามารถค้นคว้าได้จากหลายช่องทางโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ที่มีความสะดวกรวดเร็ว แต่หนังสือก็ยังมีส่วนสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆได้มีนิสัยรักการอ่านและยังคงเป็นสื่อหลักที่เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้อย่างดีที่สุด ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกรายงาน